อยู่ไหนวะ ไม่มี อยู่ไหนวะ อยู่ไหน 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 อยู่ไหนวะ ไม่มี อยู่ไหนวะ หาย
เจ๊เจ๊เจ๊เดี๋ยวใจเย็นเจ๊ค่อยๆพูดนะ
หายมันหายไปไหน
เดี๋ยวเจ๊อะไรหาย
ก็โทรศัพท์ฉันนะสิ ฉันจอดรถไว้เสร็จแล้วฉันก็ไปนวด แต่พอกลับมา โทรศัพท์ฉันมันก็ หาย
เอ้า แล้วเจ๊ล็อกรถหรือเปล่าล่ะ
ล็อก
เจ๊ล็อกชัวร์หรือเปล่าลองเช็คดูดีๆสิ
ล็อกชัวร์มั่นใจเลย 100%
แล้วจะเอาไงดีล่ะทีเนี้ย
ไม่รู้แหละ ฉันจอดรถที่ลานจอดรถของพวกแกยังไงพวกแกก็ต้องรับผิดชอบ ไม่อย่างนั้น ฉันจะแจ้งตำรวจ
อ้าวเจ๊มาพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ นี่ ดูนี่ค่ะ อ่านสิคะเนี่ยเขาเขียนว่าไงเนี่ยฮะ
นี่ไง ของหายรับผิดชอบทุกกรณีฉันเลย
เดี๋ยวนะไม่เนี่ยไม่รับผิดชอบทุกกรณีนี่อย่ามาหัวหมอนะ
ไหนแกลองแหกตาแกดูสิฮะมันมีสักคำไหมว่าไม่ฉันเห็นแต่ตัว X ว้ายคุณตำรวจคุณตำรวจค่ะ คุณตำรวจ
คุณตำรวจคะมาก็ดีแล้วค่ะคืออีเจ๊เนี่ยมันมานวดที่ร้านฉันแล้วมันเอาโทรศัพท์เนี่ยไว้ที่รถพอมันนวดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไปที่รถโทรศัพท์มันก็หายแล้วมันก็มากล่าวหาร้านฉันให้รับผิดชอบแบบนี้มันเกินไปไหมคะคุณตำรวจป้ายก็มีให้เห็นนะคะ
ไม่จริงนะคะคุณตำรวจ ฉันไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปไหนเลย เราเอาไว้ที่รถเสร็จแล้วฉันก็ล็อกแต่พอกลับมามันก็หาย ถ้าไม่มีใครเอาไปก็ต้องพวกมันนี่แหละค่ะพวกมิจฉาชีพ
อีเจ๊พูดแบบนี้ร้านฉันเสียหายนะใครกันแน่มิจฉาชีพนี่คิดจะมาหลอกเอาเงินพวกเราใช่ไหม
ใช่แน่นอน
แกนะสิ่งมิจฉาชีพ
พอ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 ค่ะ หยุดเถียงกันก่อนนะ เจ๊คะ เจ๊ลองคิดดูดีๆสิคะ ว่าหลังจากลงรถแล้วเจ๊ได้ไปที่ไหนไหม
โอ้ยอย่าให้พูดเลยค่ะหลายที่
ผลไม้จ้าผลไม้ไหมจ้า สดๆจากสวนเลยนะจ๊ะผลไม้จ้า
เฮ้ยนั่นมันอีดาวนี่หว่าอีดาว มานี่มานี่ซื้อผลไม้หน่อย
เอาอะไรดีเจ๊วันเนี้ย
เอาอะไรก็ได้จ้ะ5 ลูกเพราะว่าผลไม้ของเองน่ะมันอร่อยดีนักเลย
ได้เลย
โอ้นี่เจ๊ถามอะไรหน่อยสิอีนิ่มที่มันอยู่ข้างบ้านเองอะได้ข่าวว่า ผัวมันทิ้งเหรอเห็นเขาว่ามันนั่งร้องห่มร้องไห้ทั้งวัน
แหมข่าวเร็วติดจรวดจังนะ
แน่นอนสิคะเพราะว่าข้าเนี่ยมันองค์เทพสามตาจะเรียกว่าเออรหันต์10 ตา5 หูเลยก็ว่าได้
เอองั้นละมั้ง ฉันก็ไม่ได้ไปเสือกเอ้ย ไปยุ่งอะไรกับมันอะ25 บาทเจ๊มา
ได้นี่เอาไปเลย ไม่ต้องทอนสำหรับข่าวเจเอรู้โลกรู้เฮ้ยคันปาก
เอ้าอีเจ๊ผลไม้อะ อีเจ๊
เจ้าค่ะเอ้ยใครอยากฟังเรื่องอีนิ่มโดนผัวทิ้งมาจ้าเลขเข้ามาเลยจ้า นี่คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะตอนแรกอะอีนิ่มมันคบอยู่กับไอ้สม ฉันก็ไปมาแค่นี้แหละค่ะคุณตำรวจยังไม่ได้แตะมือถือเลยจ้ากะน้อยเพราะว่าลืมไว้ที่รถค่ะ
อีเจ๊ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ยดาวโทรศัพท์ข้าหายอะสิดีแล้วที่เองมาช่วยไปยืนยันหน่อยว่าข้าเนี่ยพูดเรื่องจริง
ใช่จ้ะตอนเจ๊มาเจ๊ก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์มาด้วยนะ
เอ้าแล้วมันจะหายไปได้ไงอ่ะอ๋อเอางี้ไหม นี่เดี๋ยวเราไปเปิดกล้องวงจรปิดดูกันจะได้รู้ความจริงสักที
เอาสิอุ๊ยโทรศัพท์เข้า ว่าไงไอ้ตุ่น
ฮัลโหลเย่ มึงไปไหนเนี่ยทำไมนานจัง กูรอกินข้าวหิวจนไม่ไหวอยู่แล้ว
เนี่ยไอ้ตุ่น มึงหิวมึงก็หาแดกเองสิวะมึงรู้ไหมว่าชีวิตกูวุ่นวายแค่ไหนตอนเนี้ยฮะโทรศัพท์กูหายกูกำลังให้ตำรวจเขาเคลียร์คดีให้กูอยู่
ฮะโทรศัพท์มึงหาย
เออ
แล้วที่มึงคุยอยู่นี่โทรศัพท์ใคร
มึงนี่ถามโง่ๆเหมือนคนไม่มีสมองนะก็โทรศัพท์กูไง โทรศัพท์ ไม่อยู่ได้ไงวะ จะว่าไปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วคบกันมาตั้งหลายปีพูดแล้วก็คอแห้ง โอ้ย เอ้า ลืมไปซื้อเคสโทรศัพท์มาใหม่ ยืมหน่อย แล้วเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอะไรนะ เอ้า แล้วไม่ใครมาอยู่ในมือกูเนี่ย ช่างมันเรื่องมามอยต้องมาก่อนมาจ้ะทุกคน <laughs> ทางนี้ทางนี้ทางนี้เจ้าค่ะเอ้ยใครอยากฟังเรื่องอีนี่
เออที่แท้มีดของฉันอยู่ที่เจ๊นี่เอง
นั่นไง ทำเองแล้วก็ลืมเองใบทองอะเนาะสมองเนี่ยไปหมดแล้วค่ะ
นั่นดิมัวแต่สนใจเรื่องชาวบ้านจนลืมเรื่องตัวเอง
โอ้ยเจ๊เอ้ย
ฉันเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย
แล้วจะเอายังไงต่อดีคะ
ไม่เอายังไงจ้ะมันก็แค่เรื่องเข้าใจผิดอะจ้ะ ขอโทษคุณตำรวจด้วยนะจ๊ะ
ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้วฉันขอตัวนะคะ ที่หลังจะทำอะไรต้องมีสตินะคะ
จ้า จ้า <laughs> ฉันก็ ขอโทษพวกแกด้วยนะ ฉันลืมเองอะ
อืม ไม่เป็นไร อ๋อ แต่ว่าแต่เจ๊มีรถยนต์ด้วยเหรอเห็นปกติขับแต่มอไซค์นี่
รถเจ้าหน้าที่เองค่ะ
เมื่อคืนฝันว่าซื้อรถอะ
เจออีก
นี่เจ๊ที่ฉันตามเจ๊มาเพราะเจ๊ลืมผลไม้เนี่ยฉันก็เลยมาให้
ดาวฉันขอบใจแกมากนะรักนะ I love you
หนักก็หนัก
นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนะ